วัสดีค่ะวันนี้มาอยู่ช่องเอ็กซ์ตา
อ่า วันนี้พี่เสือจะมาทำอะไรลูก
กระโดดน้ำกระบวนท่า
กระโดดน้ำ กี่กระบวนท่า
สามสิบกระบวนท่า
โอ้เยอะไปมั้ง เยอะไป เอาสักสิบก็พอไหม
ไม่
ต้องบอกชื่อท่าด้วยนะ
ให้ท่าสไปเดอร์แมน
ท่าสไปเดอร์แมน อ่าท่าสไปเดอร์แมนผ่านไป ท่า ท่าต่อไป ท่าที่สอง
ท่าที่สองกัปตัน
ท่าสองกัปตัน อ้าว ท่าที่สาม
ท่าที่สาม โรบอทสปา
อ่า ท่าที่สี่
ซุปเปอร์ฮีโร่ อุลตร้าแมน
อ่ะ ค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้น เอ้า ท่าที่ห้า ท่าที่ห้าท่าอะไร
ท่าที่ห้า ซุปเปอร์
ฮะ
ซุปเปอร์ว่ะ
ซุปเปอร์วอง อ่ะ ซุปเปอร์วองทำไง ซุปเปอร์วอง
ซุปเปอร์
อ่ะ ท่าที่หก หัวทิ่มไหม หัวทิ่ม ท่าที่หก หัวทิ่ม
ท่าที่หก
หัวทิ่ม หัวทิ่ม ไหล ไหลลงไปไง ไหลลงไปนอนเป็นจระเข้ไง จระเข้ไง นอนเอาหัวลงจิ อ่ะ ต่อไปท่าที่เจ็ด วิ่งลงไหม ท่าที่เจ็ดวิ่งลงไหม
ก็คือ
วิ่งลงไหม
วิ่งกระโดดขับท่า
อืม
ท่าที่แปด
อ่ะ ท่าที่แปดบอกหน่อย ท่าอะไร บอกหน่อยสิ
ท่าซุปเปอร์
ซุปเปอร์อะไร
ไม่ใช่ซุปเปอร์อย่างเดียวก็คือ ซุปเปอร์วิ่ง
โอ้โห อ่ะ ท่าที่เก้า
ให้ก่อน จมูกไหล
ฮะ
จมูกไหล
สมุกไหล ท่าอะไร ท่าอะไร อ่า ขึ้นไหวไหมน่ะ ขึ้นไหวไหม หมดแรงหรือยัง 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 ท่าที่สิบ
ถ้าพี่เจ็บ
ท่าที่สิบแล้วลูก
ถ้าพี่เจ็บกระโดดน้ำกระโดดน้ำแล้ววิ่ง
อืม
ถ้าเขาว่ากิ๊กเก็บริมน้ำ
เกือบจมเลยเหรอ ไม่จมหรอก เสือว่ายน้ำได้ เสือก็ดำน้ำมาสิ
โอเค
ใช่ปะ
น้องๆเดี๋ยวดูที่สว่าไปอยู่นู่นนะ
เอาว่ายไปถึงนู่นเลย เอาไป
ไม่เห็นแค่นี้
น้อง น้องอย่าชิดขอบมากสิลูก ว่ายไปเลย แล้วก็เอาแขนตีเลย ตีแขนด้วย ตีขาด้วย ตีแขนด้วย ตีขาด้วย เออ นั่นแหละ ตีแขนด้วย ตีขาด้วย เก่งมากลูก เก่งมาก ไปเลย ไปเลย เอาว่ายกลับมาสิ ว่ายกลับมาสิ ตีแขนด้วย ตีแขนด้วย อ่า อ่า เป็นปลาดาว เป็น
อยู่นี่ว่าคือจะคือเราบอก
เอาเป็นโรบอก
อันนี้ถ้าผีเดินอยู่ในน้ำ
ไหนไหนดูท่าผีเดินในน้ำสิ นี่ท่าผีเดินในน้ำ
ป้าคะ
ครับ
เมื่อกี้ตอนอย่างนี้แล้วหัวก็ไปชนนี่
รอ เอาว่ายน้ำมาเหรอ
ไม่รู้นะ
คือได้ออกกำลังกาย
อะโดดน้ำอีกหรือเปล่า
โดดน้ำอีกเปล่า น้ำเข้าตาไปโดดเราโดดเราโดดด้วยกันดีกว่า
อ๋อท่าที่สิบเอ็ดยังไม่หมดเหรอ
โอ้ย
ยังไม่หมดอีกเหรอ
เดี๋ยวพอดีเป็นกรรมการให้มาถึงตรงนี้กัน
อ่ะท่าที่สิบเอ็ด
เออโหน้ำกระเด็นเลย โอ้โหน้ำกระจายเลย
สิบเอ็ดแล้ว
ห้าสิบสอง
มาสิบสองด้วย
มีกี่ท่าครับ เออ
แม่ว่ามันท่าเดียวกันหมดเลยนะ
เสือเสือลอยดังเอ่อนางฟ้าอย่างเงี้ยลอยอย่างเงี้ย
มันท่าเดียวกันหมดเลยนะน้องเสือ สิบสองแล้วก็สิบสามสิ
สาม
ไอ้เต้นดำน้ำใหม่ดำน้ำใหม่หน้าแล้วเนี่ย
น้องเสือมาทางนี้หน่อยลูก น้องเสือมาทางนี้หน่อย กระเถิบมาทางนี้หน่อย ขยับมาทางนี้หน่อย
ไปตรงนู้นก็ดีกว่าเราไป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 ข้างหลังนะ
ครบหรือยังเนี่ย ลูก กระโดดครบหรือยัง
น้อง
น้องๆ
เดี๋ยวดูนะ
อ่ะเดี๋ยวดูพี่เสือนะ
หลบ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 อันนี้รุนแรงอันนี้รุนแรงระวังนะ ก็ท่าเดียวกัน
<laughs> มันมันท่าเดียวกันเลย <laughs> มันท่าเดียวกันหมดเลย
อย่างนี้ด้วย
หืม มันท่าเดียวกันหมดเลยน่ะ
เดี๋ยวดูนะน้อง
อ่ะเดี๋ยวดูนะน้องๆ เอาว่ายน้ำมาทางนี้หน่อยสิ พี่เสือว่ายน้ำมาหาน้องๆหน่อยสิ
หมดเวลา
หมดเวลาว่ายน้ำมา อ่ะเร็ว เอาว่ายมาลูกตีแขนด้วยสิ อ่ะหมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้วบ๊ายบายน้องๆก่อน
บายบาย
ฝากติดตาม
เราเองสตาร์เวลา
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่เสือด้วยนะครับ บ๊ายบาย